โฉมหน้าการเมืองมันเปลี่ยนแล้ว พยายามที่สุดแล้วอะ
ทัศนคติกับการเมืองเปลี่ยนไปไหม มุมมองในการใช้ชีวิตมันต่างจากเดิมไหมมึงรับรับมือกับมันยังไงในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของมึงแต่ละครั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยชีวิตนี้แม่งจะทำเหี้ยอะไรนักหนาวะ
อ่ะตอนนั้นในสภานี่มันตอนนั้นมึงทำอะไรบ้างนะ
ก็คือในในสภาใหญ่เราจะเห็นบางทีมันก็เรื่องมันก็หลากหลายนะแต่ว่านอกจากในสภาใหญ่ที่เราเห็นนั่งกันเกือบห้าร้อยคนเนี่ยมันก็จะมีมีประเด็นที่เฉพาะเจาะจงเขาก็จะเรียกว่ากรรมาธิการ
อืม
อ่าก็จะเป็นสสทุกคนเนี่ยก็จะไปนั่งกรรมาธิการด้วยในกรรมาธิการนั้นก็จะมีสิบห้าคนก็จะเป็นแต่ละเรื่องโดยเฉพาะอย่างกูก็นั่งกรรมาธิการอ่าที่เกี่ยวกับดิจิทัลอ่าสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
มันก็จะมีกรรมาธิการแรงงานเขาก็จะเขาก็จะดูจะคุยกันเรื่องปัญหาเกี่ยวกับแรงงานอะไรอย่างเงี้ยไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะแยกเฉพาะเฉพาะไปอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งงานตรงนั้นเนี่ยมันมันก็ได้ได้อะไรเยอะนะ
อืม
แบบว่าเออในเรื่องเล็กๆที่เราอาจจะไม่ได้เห็นในสภาใหญ่แต่มันถูกขับเคลื่อนอยู่ในกรรมาธิการอยู่
อืม
ก็ก็มีพอสมควร
นั่นแสดงว่าเป็นสสด้วยต้องเป็นกรรมาธิการด้วย
ใช่ก็จะประชุมเฉลี่ยปกติเราก็จะอาทิตย์ละครั้ง
แต่มันจะถูกแบ่งเป็นสาขาไหมว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น
สามัญ ใช่ใช่ใช่ก็กรรมาธิการก็จะมีดิจิตอลบ้างอ่ะแรงงานอ่ากรรมาธิการกฎหมายกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาก็จะเขาก็จะพิจารณาเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการนั้นๆไป
อืม อืม แล้วตอนนั้นมึงมาทำมาช่วยมันในเรื่องอะไร
ก็
ตอนตอนนี้มามันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
อืม
เออแต่จริงๆงานหลักๆเนี่ยผู้ช่วยสสเนี่ยจะเป็น
คือมึงเป็นผู้ช่วยสส
อ่า
อ่ะ
อ่า
เออ
ใช่คืองาน
จริงๆจริงๆมีหลายคนก็แบ่ง
เออ
อ่าใช่
แยกตามหน้าที่กันไปก็จะมีคนอื่นด้วยที่เป็นผู้ช่วย
นี่จะเป็นงานงานเลขา มันเหมือนกึ่งกึ่งงานเลขาเนาะ
คล้ายๆประมาณนั้น
เออบางคนไม่รู้นะว่าสสต้องมีผู้ช่วย
อืม
แล้วผู้ช่วยสสจะช่วยอะไรบ้างในในส่วนของมึงทำอะไรบ้าง
มันมันวนมาที่งานแอดมินอะ
มันก็ทั่วไปอ่ะโอเคกูถ่ายรูปได้ใช่ไหม
อ่า
มันมีงานอะไรเงี้ยอ่ะก็ไปช่วยถ่ายไปช่วยมีอย่างล่าสุดมีงานอะไรนะเลือกตั้งตัวแทน
จังหวัด
จังหวัดประจำกรุงเทพในเขตเขตนี้อ่ะก็ไป
อ่า
อืม
ช่วยถ่ายงานไปช่วยทำเอกสาร
อืม
จากงานที่ถ่ายมาเพื่อที่จะส่งกกตอะไรอย่างเงี้ย
โทรเชิญสมาชิก
เออโทรตามหาสมาชิกโทรเชิญมาร่วมประชุมอะไรอย่างเงี้ยก็ในส่วนที่พอทำได้ก็จะช่วยไป
อืม
คืออะไรที่กูรู้สึกว่าโหลดแล้วก็รู้สึกว่าไม่ควรทำเองหมายความว่ามันมีมันก็ต้องจัด
อืม อืม
priority งานเนอะถ้าเรามีเวลาจำกัดอะเราควรเอาเวลาไปทำอันนี้อัน
เออ อืม
อืม
อื่นที่มองเห็นว่าใครผู้ช่วยคนไหนพอจะช่วยได้เราก็จะโยนไปให้ จริงๆสสทุกคนนะสสทุกคนจะมีผู้ช่วยแปด
เออ
แปดคนแต่แต่พรรคกูก็จะมีกลไกอีกแบบหนึ่งเพราะว่าสสบัญชีรายชื่อเนี่ยมันไม่ได้ทำงานพื้นที่
เออ อืม
ดังนั้นเขาก็จะกันส่วนหนึ่งให้เป็นผู้ช่วยที่ช่วยงานพรรค
อื
อ่าเข้าไปผู้ช่วยที่ช่วยงานส่วนตัวจริงๆมีสาม
ม ไอปอมทำแบบนี้ไปแล้วอีกสองคนทำอะไรหาข้อมูล support มึง
ใช่
อ๋อ
อ่า
จากที่เคยใช้ชีวิตเป็นนักดนตรี มาสิบกว่าปี อ่ะมาเป็นนักพูดวิทยากรให้ความรู้จนวันเนี้ยมาเป็นสสระดับประเทศทำงานระดับประเทศแล้วมุมมองในการใช้ชีวิตมันต่างจากเดิมไหม
ในการใช้ชีวิตเหรอ
เออ
ในการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ต่างเหมือนเดิม เหมือนเดิมคือ ทำอะไรก็ได้ให้เรามีความสุขอ่ะ เออมัน
อืม
คือที่มองเรื่องเรื่องความสุขในการใช้ชีวิตเป็นเรื่องใหญ่
อืม อืม
กว่าเรื่องอื่น
แต่แค่เปลี่ยนบทบาทหน้าที่ไปเท่านั้น
กว่า ใช่ใช่
จากที่เคยมองว่าเชี่ยเรื่องการเมืองแม่งเป็นเรื่องไกลตัวมึงมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้มึงแม่งมาอยู่ในตรงนั้นแล้วอะ ทัศนคติกับการเมืองเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยน
อืม
เออเปลี่ยนคือ เราเคยรู้สึกว่ามันไกลมากๆแล้วเราเคยรู้สึกว่า เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยเราเคยรู้สึกว่าการเลือกตั้งเป็นเรื่อง เป็นเรื่องไกลตัวแต่เราไปเลือกตั้งทุกครั้งนะ
อืม
เออแต่เราก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนอะไรได้
อืม
จนเราเริ่มมีความหวังว่าเฮ้ย มันก็อาจจะเปลี่ยนได้นะ เอ่อถ้าถ้าทัศนคติของคนต่อการเมืองถ้ากลุ่มคนที่มาเป็นนักการเมืองมันเปลี่ยนไป
อืม
จนเราเข้ามาเป็นจริงๆแม้กระทั่งได้
อืม
พูดคุยกับพรรคอื่นที่เขาเป็นนักการเมืองเก่าๆจริงๆ
อืม
เขาก็ยังพูดนะว่า ว่าโฉมหน้าการเมืองมันเปลี่ยนแล้วแล้ว
อืม
แล้วคนแบบแบบนี้แหละคนธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละที่มันจะเปลี่ยนการเมืองได้จริงๆอืม
อืม แนวความคิดมันเปลี่ยนไปหรือว่าแบบมีความคิดอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาไหมแบบเฮ้ยเรารับผิดชอบมีความรับผิดชอบมากขึ้นในขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่ากูใช้
อืม
logic เดิมตลอดนะ เพียงแต่ว่าในองค์ความรู้ที่เปลี่ยนไปการเล่นดนตรีมันใช้องค์ความรู้แบบหนึ่ง
อืม อืม
สภาพแวดล้อมในการเล่นดนตรีมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
เอ่อมาเป็นทำธุรกิจทำสตาร์ทอัพมันใช้ logic เดิม แต่องค์ความรู้มันเปลี่ยน
อืม
ข้อมูลที่ใช้ตัดสินใจมันเปลี่ยนมาเป็นการนักการเมืองก็เหมือนกัน
อืม
มันใช้ logic เดิม
อืม อืม
แต่แต่แต่เอ่อก็คือ เราต้องมีจุดยึดก่อน เป็นสส ตัดสินใจอะไรก็ตาม เราต้องตั้งอยู่บนพื้นฐาน
อืม
ของผลประโยชน์ประเทศ
อืม
เออมัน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 ไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตัวแล้ว บางทีเราคิดที่เมื่อก่อนเราอาจจะคิดแค่ว่าไอ้ที่กูมีความสุขที่จะทำแบบเนี้ย
อืม อืม
กูก็ทำแบบเนี้ยเออหมายความว่าเรา เราเปลี่ยน ตัวเองบ้างก็ได้เพื่อเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม
อืม
แต่ถามว่า มันมันเปลี่ยนความคิดตัวเองไปเลยไหมมันไม่อะเหมือนเมื่อก่อนเล่นดนตรี เราชอบเล่นเพลงเก่า แล้วมันก็จะเล่นเพลงยุค เก้าสิบ อยู่อย่างนั้นน่ะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนบ้าง
อืม อืม
เราอาจจะเปลี่ยนเป็นเล่น เก้าสิบ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นเพลงใหม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลย มาเป็นนักการเมืองเราทำสิ่งที่เราต้องการทำ
อืม
เราสั่งสิ่งที่เราชอบ เราทำตามจุดยืนตัวเอง
อืม
แต่มันก็ต้องปรับบ้าง
อืม
เราอาจจะทำตามจุดยืนตัวเองสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็เป็นในโซนที่เรารับได้ มันไม่ได้ขัดกับจุดยืนเรา
อืม
มันก็ทำได้ มันต้องปรับ คือทุกอย่างมันเป็นการประนีประนอมอ่ะ
อืมในแต่แต่ละแต่ละ part ที่มึงเปลี่ยนไปจากนักดนตรีมาเป็น ซี อี โอ Bitcoin แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสสอ่ะมึงรับรับมือกับมันยังไงในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของมึงแต่ละครั้งเนี่ย
โดยที่ไม่ได้เสียตัวตนตัวเองใช่ไหม
เออ
วิธีปรับตัวของกูก็คือ กูเป็นกูแบบนี้แหละ แต่กูจะพยายามเงียบที่สุด กูเป็นคนไม่ค่อยพูด
อืม อืม
จะฟัง จะฟัง จะเฝ้าดูคนอื่น จะเฝ้าดูสถานการณ์ อยู่ในสภา คนนู้นเขาทำตัวไง คนนี้เขาทำตัวยังไง แล้วเราจะเริ่มรู้ว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เราควรจะต้องทำตัวยังไง
อืม
โดยที่ไม่เสียตัวตนตัวเอง ไม่ใช่เขาบอกว่านักการเมืองมันต้องเป็นแบบนี้
อืม
แล้วกูจะแบบ ไอ้เหี้ยกูเป็นแบบนี้เลย กูทำไม่ได้
อืม อืม
กูต้องหาช่องที่กูเป็นตัวเอง แล้วกูยืนอยู่ตรงนี้ได้
อืม
เออกูค่อยๆ ค่อยๆหา ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆฟัง กูชอบ ชอบฟังเยอะๆ เก็บข้อมูลเยอะๆ วิเคราะห์คนอื่นเยอะๆ วิเคราะห์ว่าเขาวางตัวยังไงกัน
อืม
สถานการณ์ในสภาแบบนี้ต้องทำยังไง อยู่ในกรรมาธิการพูดแบบนี้ต้องทำยังไง
อืม
อ่า มัน มัน มันจะค่อยๆเรียนรู้ไป แล้วเราก็จะเอาตัวเองสอดแทรกเข้าไปอยู่ในนั้นได้เอง
อืมอ่ะในถามปอมในฐานะโตมาด้วยกันอยู่เคียงข้างกันมาตลอดในทุกๆช่วงของชีวิตอะไรเงี้ยเนี่ยมึงต้องเห็นมันอยู่แล้วว่ามึงเป็นผู้ช่วยมันมึงเห็นอะไรที่เปลี่ยนไปหรือว่าพัฒนาการหรือว่าอะไรที่ดีขึ้นของเพื่อนคนนี้บ้างไหม
ก็คือจริงๆมันด้วยความที่มันเจอกันบ่อยๆอยู่ตลอดอะนะจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบ
ชัดเจน
ชัดเจนเลยอะไรเงี้ยมันก็คงบอกไม่ถูกเพราะมันก็จะแบบรู้เรื่องราวกันมาอยู่ตลอดว่าตอนนี้มันกำลังทำอะไรทำอะไรทำอะไรแล้วก็รู้อยู่ตลอดแต่สิ่งเดียวที่สิ่งหนึ่งที่กูพยายามอยากจะบอกอะคืออาจจะไม่ได้เคยบอกกับมันตรงๆเลยกูก็เคยแบบเคยเขียนบน
อืม อืม
Facebook ว่าไอ้เหี้ยชีวิตนี้แม่งจะทำเหี้ยอะไรนักหนาวะ
<laughs>
คือแบบไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งอ๋อเดี๋ยวไปขึ้นไอ้เหี้ยเดี๋ยวขึ้นราชมังเดี๋ยวไปขึ้นไปพูดบนสกาล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นสสแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่กูบอกคือกูค่อนข้างมั่นใจว่าทุกอย่างที่มันทำอ่ะมันทำแบบเต็มที่
อืม
แล้วกูก็ค่อนข้างเชื่อว่าแม่งจะออกมาดีกูก็คือเลยถึงพร้อมที่จะแบบคอยจะ support ให้มันตลอดว่ามันอยากจะให้กูช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยก็อ่าบอกมาบางทีแบบไอ้เหี้ยบางทีงานยุ่งๆเงี้ยแม่งก็ส่งมากูก็แบบกูก็บอกมันเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแต่สุดท้ายจริงๆแล้วกูก็แบบกูก็ทำให้มันก่อนยิ่งยิ่งพอมาเป็นช่วงหลังๆที่มันเป็นสสนะ
อืม อืม
กูมีความรู้สึกว่ากูไม่ได้ช่วยมัน
อืม
แต่กูกำลังช่วยมันเพื่อที่จะไปพัฒนาประเทศ
ซึ่งมึงก็เริ่มอินไปด้วย
อ่าคือกูก็มีความรู้สึกเหมือนที่มึงถามตอนแรกเลยไอ้เหี้ยแม่งใครจะมาคิดว่าแม่งเราจะมาอยู่ใกล้กับ อ่าวงการของการเมืองขนาดนี้
อืม
อ่าซึ่งกูก็แบบ ตอนเด็กๆไอ้เหี้ยใครจะไปรู้อ่ะเตะบอลไปวันๆเล่นไปวันๆจะมารู้ได้ไงว่าโตขึ้นมาแม่งจะเป็นแบบนี้กูก็อินเข้าไปกับมัน
อืม
ไปเรื่อยๆแล้วก็ก็เห็นความพัฒนา ของมันมาตลอด มันก็คงต้องดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วแหละในการพัฒนานะแต่กูก็ค่อนข้างเชื่อว่าอย่างที่บอก
อืม
ในทุกๆอย่างที่มันทำอะกูเชื่อว่ามันทำเต็มที่
มึงมึงต้องเจอแหละที่มึงมึงบอกมึงเหนื่อยมึงเครียดอย่างเงี้ยมึงบอกตัวเองยังไงวะให้มันผ่านตรงนั้นไปได้
คือ เหมือนโชคดีอย่างนึงด้วยที่นี่มันเป็นงานที่ทำให้กูรู้สึกว่า มันมีค่าจริงๆชีวิตมันมีค่าที่จะมีต่อที่ที่จะดำเนินต่อที่จะตื่นมาแล้วรู้ว่าทำอะไร มันเหมือนมันเหมือนมันตอบคำถามบางอย่างของตัวเองได้ว่า
อืม
ว่าว่าชีวิตเราเนี่ยมัน มันมีค่าตรงไหนเรากำลังทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีค่าอยู่ไม่ว่ามันจะเครียดแค่ไหนอะ
อืม
กูว่ากูเป็นคนรับมือกับความเครียดได้ได้ดีมาตลอดชีวิตแหละ
อืม
แต่เป็นความเครียดในอีกแบบหนึ่งเครียดในการทำงาน มันเครียดมันกดดัน มัน
อืม
เศร้ามันเสียใจ แต่ ทุกครั้งตื่นมากูบอกว่าเฮ้ยกูก็ยังอยู่ตรงเนี้ยแล้วกูก็ต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดต่อให้การเลือกตั้งครั้งหน้าหรือแม้กระทั่งพรุ่งนี้แม่งจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
อืม
กูต้องมองกลับมาแล้วบอกว่าณวันที่กูอยู่ตรงเนี้ยคือกูพยายามที่สุดแล้วอะ กูทำได้ดีที่สุดแล้วในการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง